เอา จะพอคอนเทนต์ครับ คลิปนี้ ให้ตั้มสายหลอนแสดงเลย ทำทางครับ ทำทางทำทาง นี่โอ้โหเดี๋ยวอ่ะวันนี้จะรีวิวรถตั้มสายหลอนให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ก็มีระบบเครื่องเสียงด้วยครับ เสียงกลาง เสียงกลางมีแต่เสียงกลางครับเหมือนว่ารถขายน้ำปลานะครับ แรงหน้าโอ้ มีดาวสีฟ้า ดาวไทเทเรียกว่าดาวโอ้ยเยอะๆดาวไทเทนะครับนี่ ไทเท ฮีโน่ ฮีโน่แต่ก่อนตัวนี้นี่ปิดกับด้านนะ แล้วก็ ใส่ล้อนี่ปิดใหม่ครับนี่มีรอย ฮีโน่เขาว่าอย่างงั้น แล้วก็ โดมิเนเตอร์แปลงหน้าครับ20 ตัน 20 ที 500เจดาวดินด่วนสติ๊กเกอร์ใหม่ครับ ทำใหม่ทุกปีครับเจดาวดินด่วน สนใจงานนี่ 0883758453 ครับเจดาวดินด่วน ครับ ขากระจกก็เป็นขากระจกอ้วนครับ ไฟหน้าดีไลท์พร้อมนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นหลอดสีฟ้าครับหลอดสีฟ้าครับ บางฝุ่นน่าจะ2.90 เมตรนะครับ ความสูงก็1.20 เมตรนะครับ ยางก็เป็นยาง เก่านอกอยู่นะครับด้านหน้าเป็น750 16นะตัวนี้ด้านหลังเป็น 17.5 ครับ225 80 17.5 นะ บันไดก็บันไดนอกครับ บันไดนอกเปิดปิดได้นะ มารีวิวให้ดูครับ เป็นบันไดนอกครับ ดูเรียบๆครับ แต่เป็นของนอก กระเช้าก็กระเช้าสร้างขึ้นเองนะครับ ป้ายก็ป้ายนอกครับ เอา โอ้ยว่าแล้วอย่าแสดง โอ้เจ้าพ่อคอนเทนต์จริงๆครับแน่ โอ้โห แน่นอนแน่นอน นี่ว่าจะไม่แสดงแสดงจนได้ครับ 7E ครับเอา คอนเทนต์ไหมจะสร้างคอนเทนต์แสดงไหม เก็บบอเก็บบอ ปิดบอปิดบอแล้ว
ทำไมไม่ให้เขาลงไปเลยเยอะแล้วก็เทข้างล่างเลยอย่างนี้นะ
ไหน
ให้เอาหัวลงไปเลยนะ
มาดู 7E ครับ 7E นี่ดูตั้มสายหลอนทำทางเสียไปแล้วครับ นี่
ตรงไหนกินได้เทตรงนั้นแหละ ต้องไล่เอาเองเลยเนาะ
คันนี้ก็ เป็นของเสียมุ้ยนะ มาดู โอ้ แรงแรง โอ้ โอ้ โอ้แสดงแสดง ไหนว่าไม่แสดง ไม่แสดงได้แสดงเฉยเลย ได้แสดงเฉยเลยโอ
ไปไม่รอดเลย
้ ทำให้แต่คนเข้าว่าแล้วนี่
เบานิดเดียวเองนี่ อยู่ไม่ได้
โอ้ ต้องแสดงครับแต่ละวันนี่สายหลอนนี่โอ้ ถ่ายคู่รถหน่อย
ไหนนี่ ถอยป่ะ
ถ่ายรูปหน่อย โอ้ถ่ายคู่รถหน่อยเอาไปลงหน้าปกเวลาลง YouTube
จ้าพอ
เอา 1 2เดี๋ยว เอาไว้ลงหน้าปกทาง YouTube นะ ควันไม่ดำนี่ไม่ใช่สายหลอนครับ รีวิวไปแล้วโอ้ลืม ชุดอันนอกอันนอกนี่อีกอย่างหนึ่งนี่ ของนอกเก่ายุ่นนี่ แอบเมียซื้อมาประมาณเห็นว่าน่าจะประมาณ 2,500 นะตัวนี้ ของเก่านอกครับ เดี๋ยวเราจะบังนิดนึงนะนี่ 2,500มีไฟพร้อมนะด้านในติดตั้งไฟพร้อมนะครับ ไม่ธรรมดานะคันนี้นี่ สายควันของเทครับ สายควันสายควัน ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานไวหน่อยนะวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นการปิดโบแล้วครับ ปิดโบ ตอนนี้ก็ มีอีซูซุอยู่คันเดียวครับจ่าเรืองนะครับ จ่าเรือง ตอนนี้ก็ ทีมงานว่ายืนงงในดงฮีโน่นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ จ่าเรืองจ่าเรือง แอบหล่อ คันนี้ก็อะไรแน่นเหมือนกันนะครับนี่ดูแล้วก็เป็น เน้นชุดแต่งเลดนะครับ ฝาครอบล้อนะ น่าจะเป็น 17 ของ 17.5 หรือเปล่านะ ป้ายไฟ ป้ายทะเบียนเป็นหมวก นะครับ หน้าเลด กันชน อะไรแน่นเหมือนกันคันนี้ครับ ชุดแต่งนี้ไม่ธรรมดาครับ แคปเลดพร้อม ป้ายไฟ ป้ายไฟน่าจะเป็นงานไทย สีเขียว เลด กรองเลดโอ้จัดเต็มลำครับคันนี้นะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับสวัสดีครับ